อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีจ้า ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคย แล้วขวัญก็มั่นใจว่าคำถามที่จะพูดต่อไปนี้สาวๆหลายๆคนที่กำลังคบหากับหนุ่มปากีสถานต้องอยากรู้แน่นอนอ่ะมาเข้าคำถามกันเลยดีกว่าเนาะต้องทำข้อตกลงก่อนแต่งและก่อนแต่งเนี่ยต้องรู้อะไรบ้าง ขวัญบอกเลยนะคะว่าใครก็ตามนะคะที่จะมาแต่งงานกับผช.ปากีนะคะ บอกเลยค่ะว่าต้องทำข้อตกลงก่อนนะคะ ก่อนที่จะตกลงแต่งงานเนาะ เพราะว่าเอาตรงๆว่าถ้าเกิดว่าแต่งงานกันแล้วไม่มีข้อตกลงกันนะ มันจะมีปัญหาตามมาแน่นอนเลยทุกคนค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงที่ประสบมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวขวัญเองหรือกับสาวๆหลายๆคนเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เจ้าต้องไปเฮ็ดข้อตกลงกันก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อิหยังก็ว่าไปเนาะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก่อนแต่งเนี่ยเราจะต้องรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเขาก่อน หนึ่งเลยก็คือเกี่ยวกับศาสนานะคะ ถ้าเจ้าบ่มั่นใจว่าเจ้าเฮ็ดบ่ได้ดอก เจ้าทำตามเขาบ่ได้ดอก ก็บ่ต้องมาให้มันเสียเวลาชีวิตเจ้านะคะ และเรื่องของศาสนาเนี่ยมันก็จะเกี่ยวโยงไปถึงกับการใช้ชีวิตการแต่งตัวชีวิตประจำวันโน่นนี่นั่นบลาบลาบลาหลายอย่างมากเลยนะ และอย่างที่สองก็คือการเป็นอยู่ ขวัญบอกเลยนะคะว่าการเป็นอยู่ของคนที่นี่กับบ้านเรานะคะ มันไม่เหมือนกันแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของการแต่งตัว เจ้าสิมาแบบว่ามันมีร้านอาหารไทยมีแบบร้านอันชาบงชาบูคือจั่งบ้านเรามันก็บ่มีนะคะ และการแต่งตัวนี่เจ้าสิมาใส่เสื้อสายเดี่ยวย่างโชว์เอวลอยก็บ่ได้ กางเกงขาสั้นขาจ้ำอิหยัง อันใส่คือจั่งบ่ได้ใส่ก็บ่แม่นนะพี่น้องค่ะ มันเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าวัฒนธรรมบ้านเขามันไม่เหมือนกันกับบ้านเราที่จะฟรีไปทุกๆเรื่องนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เรื่องครอบครัวอย่างที่สามนะคะ มันเป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเอาตรงๆว่านิสัยคนบ้านเขามันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีบ่แตกต่างจากบ้านเฮาดอกพี่น้องคะ แต่มันขึ้นอยู่ที่ตัวเราว่าเฮาสิเอาตัวเฮาไปนั่งไว้หม้องซื่อใดพี่น้องคะนะคะ เราก็ต้องต้องรู้ตัวเราก่อนนะว่าเราไปเจอแบบเนี้ยเราต้องแก้ปัญหายังไง เราจะต้องรับมือยังไง แน่นอนแหละว่าอยู่บ้านเฮามันก็อ่ะแก้ปัญหาง่ายแน่ภาษาเดียวกันพี่น้องคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่บ้านเขาแล้วมันคนละภาษาด้วย แล้วนิสัยใจคอเฮาก็บ่ได้อยู่กับเขามาตั้งแต่เกิดพี่น้องคะ คือจั่งสามีเฮานี่ล่ะ อ่ะมาเรียนรู้กันเอาหลังแต่งงานว่าซั่น อ่ะนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วคนอื่นก็เช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของทางสามีญาติๆของสามี คือแบบว่าเฮาต้องมาเริ่มต้นใหม่เรียนรู้ใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใจร่มๆมาใจกว้างๆมาเด้อพี่น้องคะ เจ้าอย่ามาใจแคบๆแล้วเจ้าอย่ามาแบบว่าอันนั้นก็บ่ได้อันนี้ก็ตีไปเบิดอันโน้นอันนี้อันนั้นก็แบบอัน ขัดหูขัดตาไปเบิด เราต้องมองไกลๆนะทุกคนค่ะ อันนี้พูดถึงภาพรวม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาแล้วสาวๆต้องใจร่มๆไว้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งแล้วขวัญจะบอกว่าผช.ที่นี่เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะ เอาตรงๆว่าเฮาสิตาย เขาก็เลือกครอบครัวเขาก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เจ้าก็ต้องเผื่อใจไว้แน่นะพี่น้องค่ะ รักทางไกล หนึ่งแหละใช้เวลา สองแหละเจ้าก็ต้องทำใจนะทุกคนค่ะ อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เจ้าทำใจไว้เลยเด้อพี่น้องค่ะ ฮักหลายก็เจ็บหลาย เพราะฉะนั้นเจ้าก็บ่แม่นว่าเผื่อใจให้ผู้อื่นเดะ เราต้องเผื่อตัวเองนี่แหละ รักตัวเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ต้องเข้าใจทั้งเขา ต้องเข้าใจทั้งตัวเองนะคะอ่ะแล้วเรามาพูดถึงภาพรวมนะทุกคนค่ะ ทำไมต้องรู้อะไรพวกนี้เอาตรงๆนะว่าปัญหาพวกเนี้ยหลังจากที่แต่งงานมาแล้วทุกคนต้องเจอแน่นอน เอาก่อนแต่งงานก็ดีละ รับได้แหละ โชคดีแหละอะสามีรับได้ครอบครัวสามีรับได้อะเข้าใจกันและกันนะ แล้วไม่มีเรื่องอะไรที่จะแบบว่าอะมาขัดหูขัดตามาโน่นมานี่มานั่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนั้นมันก็คือก่อนแต่งงานนะคะขวัญถึงบอกว่าให้เฮ็ดข้อตกลงกันนะคะ แล้วให้มันเข้าใจกันไปเลยอีกอย่างหนึ่งอย่ามีอะไรปิดบังกันนะคะเออ
เลย
อะไรที่มันปิดบังกันแล้วมันมารู้ทีหลังแล้วมันก็คือแบบ โอ้ย ใจออกเลยค่ะ จากที่มาเต็มร้อยเต็มเปี่ยม เหลืออยู่ครึ่งเดียวพี่น้องคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะถ้าเกิดว่าเคยแต่งงานมาแล้ว หรือเคยมีลูกมาแล้ว เป็นแม่ม่ายลูกติดคือโน่นนี่นั่น อะไรก็ตามแต่อย่าปิดบังกันนะคะ บอกความจริงให้เข้าใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเขารับได้โอเคแต่ง แต่ถ้าเกิดว่าเขารับไม่ได้ก็ทางใครทางมัน เพราะว่าตอนที่เรารู้จักกันใหม่ๆเนี่ย มันยังไม่ได้มีอะไรเสียหาย มันยังไม่ได้เสียเวลาเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ารับเรื่องศาสนาได้ การเป็นอยู่ได้ เรื่องครอบครัวของเขารับได้ เตรียมใจไว้ให้พร้อมเลยนะคะ มาที่นี่ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะหรอกค่ะ เตรียมแค่ใจมาก็พอ คันเจ้าใจพอนะคะ กล้าพอเจ้าก็มาได้เลยนะคะ ทุกคนคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มาอยู่ที่นี่แน่นอนแหละว่ามันต้องเจอแน่นอนกับปัญหาในสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเจอนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขวัญไม่ได้มาพูดให้กลัว แต่ว่ามาพูดให้ทุกคนเตรียมตัว เพราะมันมีสาวๆหลายๆคนเลยที่อ่ะกำลังสิแต่งงานกับหนุ่มปากีคบหากันคุยกันมาแล้วอ่ะสิขอกันแต่งงานโน่นนี่นั่นนะทุกคนคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การที่จะแต่งงานมันก็คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันต้องใช้ชีวิตด้วยกันไปอีกยาวนานนะคะ มันไม่ได้แค่ว่าแต่งวันนี้พรุ่งนี้หย่ากัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ต้องคิดไตร่ตรองให้ดีๆแล้วอีกอย่างนึง มันบ่ได้อยู่บ้านเฮานะพี่น้อง เออ แบบว่าอัน ทะเลาะกันปุ๊บ ผู้หญิงหอบเสื้อผ้ากลับบ้านไปหาพ่อแม่ แล้วอยู่นี่ถ้าเกิดว่าเจ้าบ่มีตั๋วเครื่องบินเจ้าสิย่างกลับบ่พี่น้องคะ เจ้าสิย่างกลับประเทศไทยบ่คันเจ้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คิดให้ดีนะสาวๆ เพราะว่าขวัญมั่นใจว่าสาวไทยเราเนี่ยฉลาดอยู่แล้วนะคะ ทำงานเก่งเอาตัวรอดเก่งนะคะ ทุกคนค่ะ
ถึงสิบ่มีผู้ชายก็ยังเอาตัวรอดได้แม่นบ่คะ
เพราะว่าหลายๆคนเลยเนี่ยที่มาแต่งงานแล้วเกิดปัญหาเจอปัญหาแก้ไขไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นทุกคนค่ะ แต่หลายๆคนก็คือเจอสามีดีก็ดีไป โชคดีไป สามีเลี้ยงดู สามีดูแลดีก็โอเคก็ดีไป แต่ถ้าเกิดว่ามาเจอที่แบบว่า โอ๊ย สามีงานก็บ่มีทำ เราต้องมาดิ้นรนเอง เราต้องมาเฮ็ดเองทุกอย่าง แล้วกว่าจะได้กลับบ้านที แล้วกว่าจะได้ไปโน่นไปนี่ไปนั่นที
โอ๊ย จนว่าใจสิขาดแม่นบ่คะ มันเป็นแบบนั้นบ่
มันก็จะเป็นทำนองนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขวัญน่ะอยากจะให้ทุกคนนะคะที่มาแล้วเจอสามีดีๆ เจอสามีที่ดีเลี้ยงดูเราเข้าใจเราดูแลเราดีนะคะ ดูแลไปถึงครอบครัวเรา ไม่ใช่ว่าเขาเอาเรามาแล้วก็สิมาขูกอยู่เบิ่งตั้งแต่เขากับครอบครัวเขาซะ แล้วก็บ่ให้อั่นเรานี่ไปเบิ่งครอบครัวเรามันก็เป็นไปบ่ได้นะทุกคนค่ะ จริงๆแล้วอะขวัญน่ะอยากจะให้หลายๆคนเลยนะคิดไตร่ตรองให้ดีๆเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น เราอาจจะได้เจอผู้ชายที่ดีๆ เขารักเรา เขาเต็มใจที่จะเลี้ยงดูเรานะคะ ไปจนแก่จนเฒ่าด้วยกัน มันก็อาจเป็นไปได้ เพราะว่าคู่ชีวิตกับชีวิตคู่มันต่างกันนะทุกคนค่ะ มันเป็นแค่เส้นบางๆระหว่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่จะมาอยู่กับเราไปจนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนี่ย มันบ่ได้หาง่ายๆพี่น้องค่ะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนที่จะอยู่กับเราได้จริงๆเราก็ต้องเข้าใจเขา เขาก็ต้องเข้าใจเรา รับในสิ่งที่เราเป็น เราก็ต้องรับในสิ่งที่เขาเป็นให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ รักทางไกล ทำใจแน่ ใส่เวลาแน่ ทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสิเกิดขึ้น บ่ว่าสิเป็นปัจจุบันนี้หรือว่าในอนาคต มันก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา ถ้าเราคิดในแง่ดี แต่ถ้าเกิดว่าคนที่คิดในแง่ลบเจ้าก็บ่ต้องมาดีกว่าทุกคนค่ะ เพราะว่ามันต้องได้เจอเรื่องลบๆแน่นอน และอะไรที่มองข้ามได้ก็มองข้ามไปอย่าไปใส่ใจกับมันเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนปากีคนรวยก็มีค่ะ คนจนก็มีคือกัน หรือไม่เราก็อาจจะได้เจอได้แต่งงานกับคนที่ฐานะปานกลางก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอคนแบบไหนนะคะ ถ้าทำงานอะไรอาชีพอะไรเขาเป็นมายังไงอะไรยังไงก็ตามแต่ขอแค่ว่าเขาเป็นคนดี ฮักเราดูแลเรา ส่ำนี้มันก็เพียงพอแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บางคนก็อาจจะบอกว่าโอ๊ยเป็นคนดีแต่ไม่มีเงินซื้อกิน เงินก็สำคัญก็จริงค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าบางทีอ่ะการที่เขานะคะเป็นคนดีแล้วอะไรหลายๆอย่างมันก็จะตามมาเองค่ะทุกคนค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจมาแล้วก็ต้องไปให้มันตลอดรอดฝั่งเนาะอย่าสมาเป็นเรือล่มกลางหนองบ่ได้ทองกับเขาเด้อพี่น้องขา
อย่า ฮักกันไว้แพงกันไว้เพราะว่าผู้ชายรวยก็ไม่เท่าผู้ชายดีเด้อสิบอกให้ มื้อนี้อาจสิบ่รวยมื้อหน้าอาจสิรวยแถมได้ผัวดีพร้อม นั่นแหละที่เรียกว่าโชคดีจริงๆ
อะ เว้าไปก็ส่ำเว้าหลายยายห่าง ถ้าอยากรู้ก็มาเบิ่งเอาพี่น้องคะ ตอนนี้ฟรีค่าธรรมเนียมวีซ่านะคะ ผู้ใดอยากมาก็ฟ้าวมาเด้อค่ะเด้อ และถ้าฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วจ้า ถ้าเพื่อนๆมีคำถามข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ